สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผม Boonbaramee เก้าแปด Channel นะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาส่องพระดีๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ดูจากกล่องดูจากสิ่งที่พี่ๆเห็นในคลิปนี้นะครับเป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับผมใช้คำว่าสวยงามมากผมยังชอบเลยนะครับเป็นเหรียญที่สวยจริงๆนะครับเหมาะสำหรับในการเช่าบูชาแน่นอนนะครับแล้วก็ชื่อสำหรับ พ่อค้าเจ้าของกิจการต่างๆนะครับรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า เจ้าสัวชนะจนนะครับเจ้าสัวชนะจนนะครับดูกล่องก่อนหน้ากล่องนะครับหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะครับเจ้าสัวชนะจน นะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับบุญญกาโมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ นะครับ ในมือผมนี้ครับเป็น เนื้อทองแดงมันปูนะครับหน้ากากทองชนวนนะครับนี่เป็นงานหน้ากากนะครับทองแดงมันปูหน้ากากทองชนวน นะครับถ้าดู ดูจากรูปแล้วผมว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่เป็นรูปไข่นะครับเป็นรูปทรงไข่นะครับนี่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยว ก็จะมีหมายเลข เลข number ของเหรียญนะครับ นะครับ นะครับเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะผมให้ดูข้างหน้าก่อนนะครับข้างหน้าก่อนนะครับสวยงามจริงๆนะครับสวยงามจริงๆนะครับ ใน เหรียญของ รุ่นนี้นะครับเจ้าสัวชนะจนเนี่ยนะครับ ดูดู องค์หลวงพ่อนะครับดูหน้านะครับเหมือนมีชีวิตนะครับดูแววตานะครับดูในตา นะครับโอ้โหงานละเอียดงานพุทธศิลป์นี้สวยงามจริงๆครับ งานละเอียดมากนะครับ โอเคข้างบนก็จะเขียนนะครับเป็นหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ หลวงพ่อวัดห้วยด้วนนะครับ หรือทานทหารนะนะครับ นะครับข้างล่างก็จะเป็นดอกนะครับเป็นดอกจันเป็นงานหน้ากากนะครับหน้ากากทองชนวนเห็นไหมครับสวยงามจริงๆนะครับขึ้นมากเลยนะครับเวลาอยู่กับ อยู่กับ ผิวทองแดงมันปูนะครับแล้วเป็นทองชนวนขึ้นมานะครับอ่าทีนี้มาดูหมายเลข นะครับข้างหลังนะครับข้างหลังผมไม่เอาผมไม่เอาติ๊กเกอร์ออกนะครับ อย่างน้อยๆก็จะได้เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับก็จะได้เป็นเจ้าของแล้วก็เห็นหมายเลขชัดเจนนะครับอ่า ผมยังอยู่ในซีลเหมือนเดิมนะครับอ่ะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอดูขออนุญาตนิดนึง นะครับโอเคอ่ะดูไปทีละส่วนนะ นะครับ นะครับข้างล่างก็จะเป็น ไก่นะครับ ตอกเลขโค้ดอยู่ด้านล่างนะครับ เหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญแท้นะ ครับนะครับ ตอกเลขโค้ดอยู่ด้านล่างนะครับ เลขโค้ดก็คือ แปดสองสี่ นะครับ เลขโค้ดของเหรียญนี้ แปดสองสี่ นะครับ อ่านะครับ อายุครบ เก้าสิบ เก้า เอ่อ แปด รอบนะครับ ครับ อายุครบ อ่า ครับ นี่นะครับ อันนี้ ด้านบน อ่า เดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งดีกว่า นี่คือทองแดงนะครับ ทอง ทองแดงมันปูนะครับ ทองแดงมันปู หน้ากากทองชนวนนะครับ อ่า หน้ากากทองชนวน สวยครับ เวลา ขึ้นคอนะครับ ไปเลี่ยมนะครับ เลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นเลี่ยมทองสูตรก็ได้นะครับ เลี่ยมทองสูตรก็ได้นะครับ โอ้ นี่ อีกเหรียญนี้ก็สวยนะครับ ลงยาเต็มเลยด้านหน้านะครับ เป็นลงยา นะครับ เป็น ทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์คุยพื้นนะครับ คุยพื้นลงยาน้ำเงินนะครับ แล้วลงยาจีวรด้วยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อ่า นะครับ นะครับ ดูพื้น ดูพื้นของเหรียญนะครับ นะครับ ดูพื้นของเหรียญ โอ้ ดูสวยงามมากนะครับ มา ด้านหลังก็เช่นกันครับ นี่ด้านหลังทองทิพย์น่าจะเป็นแบบนี้ ครับ เดี๋ยวผมแกะดูนิดนึงจะเห็นชัดๆ อ่า เหรียญนี้แกะได้สวย นะครับ นี่ นะครับ นี่ข้างบนนะครับ มีตอกพอพานนะครับ หลวงพ่อพัดนะ จะเห็นรอยขอบนะครับ นี่คือของแท้นะครับ เห็นเนาะ ครับ มี มีตอกด้านซ้ายข้างๆว่าเจ้าสัวเห็นไหมครับ เจ้าสัวนะครับ แล้วมียันเจ้าสัว ข้างล่างก็จะเป็นเลขโค้ดเหรียญ เลข number นะครับ สองเจ็ดหนึ่ง นะครับ สองเจ็ดหนึ่ง นะครับ มา สวยงามครับ สวยงาม ดูจากไก่ ดูจากตัวอักษรนะครับ นะครับ ผมเชื่อว่า เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีเหรียญปลอมนะฮะ หรือจะมี อ่า อันนี้อาจจะมี รอยพลาสติกหรือเปล่าฮะ อ่า ใช่ใช่ อาจจะเห็นเป็นรอยๆนิดนึง แต่ อืม ไปดูนี่เหรียญนะครับ นะครับ ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สวยงามนะครับ ผมว่าถ้าท่านใดที่ยังไม่มีนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีประกอบกิจการนะครับ ไปบูชาขึ้นคอได้ นะครับ แล้วก็เช่าบูชาได้นะครับ ราคาก็ยังไม่แรงนะครับ ราคาก็ยังไม่แรง ยังอยู่ในแค่แค่หลักร้อยนะครับ สวยงามครับ เหรียญหลวงพ่อพัดหลายๆรุ่นนะครับ พุทธศิลป์นะครับ เหรียญพุทธคุณนี้เราทราบกันอยู่แล้วเนาะนะครับ พุทธศิลป์นี้ผมว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมแล้วก็น่าเก็บไว้บูชานะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ไว้แค่นี้ครับ มี สนใจยังไงก็ติดต่อมาตาม ทาง Facebook หรือทาง Channel หรือทาง Line แอดได้ทางข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ